คุณแม่สวัสดีค่ะสวัสดีทุกรูปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกรูปเลยค่ะ
สวัสดีสาธุอนุโมทนาเจ้าค่
สาธุค่ะ
นากับคุณแม่นะทุก
ะ
สาธุสาธุ
อย่าง
สาธุ
คุณแม่จันฟังเทศน์เปล่า
ฟังค่ะ
คุณแม่ไฟจิตฟังเทศน์หรือเปล่า
ฟังค่ะ
คุณแม่ไฟจิต
รู้สึกว่ามันโดนมากค่ะมันถูกใจมันปลื้มมันโดนจริงๆค่ะเพราะว่า
มันโดนตรงไหนอะคะ
ตรงที่คุณแม่เทศที่ว่า ในชีวิตครอบครัวเราก็ผ่านมาแล้วนะก่อนที่จะบวชเนี่ย เรื่องให้คน สมาชิกในครอบครัวทานหรือว่าลูกอย่างเงี้ย คุณแม่ก็บอกว่า ตักข้าวใส่จานเอามากินไม่ว่าอย่างนี้ตักให้แล้วมึงจะหรือเปล่ามึงจะให้ยังไงอย่างเงี้ยนะมันโดนมันถู
นะ
กคือมันตรงค่ะ โยมแม่ไพจิตรคิดว่านะแม่ชีไพจิตรคิดว่าเรื่องนี้นะมัน 99.99 ค่ะคุณแม่ ค่ะจะเป็นกับคุณ
อย่าเอามือลง
แม่เราก็เหมือนกันนะคะ
อืม
บางครั้งแกะส้มให้ แกะให้ละเด้นั่นบ่กินบ่ จะกินหรือบ่กินละแม่
อ่า
จ้ะ อันนี้มันเป็นเรื่องจริงค่ะคุณแม่ คือเราจะบาปมากไหม
เราบาปไปแล้ว
โอ้ย สาธุ
แล้วติดใจเรื่องอะไรอะติดใจเรื่อง
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งไปที่ไปตั้งโรงทานนะคะคุณแม่พูดตัวนี้แล้วก็ถามคุณนางฟ้ากันวันนี้จ้องเลยค่ะ
ค่ะ อืม
ว่า มีคุณยายถือถุงมาอย่างเงี้ย มาขอน้ำก๋วยเตี๋ยวทำโรงทานก๋วยเตี๋ยว คุณแม่ถามนางฟ้าว่าจะให้น้ำไหมทั้งที่ถ้วยก๋วยเตี๋ยวคุณยายเก็บใส่ถุงละ5 ถ้วย
ใช่
แล้วขอถุงคุณนางฟ้าบอกว่าไม่ให้ ค่ะ คุณแม่ก็เลยมานี่ ขอเหตุผลหน่อยทำไมไม่ให้ ค่ะ เสร็จแล้วคุณนางฟ้าก็บอกว่า ก็มาตอบเหตุผลคุณแม่บอกว่า เพื่อนเขาเข่าแถวนั่น เจ้าคือบ่เบิ่งแน่เขากับเขาแถวเต็มอยู่นั่นเจ้าก็ต้องไปกันนี่ที่ไม่ใหญ่ อย่างนี้นะคะคุณแม่
อืม
มันโดนใจค่ะมันโดนใจแม่ชีเพราะว่าแม่ชีก็พูดอย่างนั้นเลยยังกับก๊อปปี้เสียงเลยค่ะคุณแม่ ตัวนี้กรรมตัวนี้มากไหมคะคุณแม่
คือ ไม่มากหรอกค่ะมันเป็นข้อทดสอบ ว่าเวลาเราจะให้ทานนะ เราให้จริงหรือเปล่า แล้วคนที่เขามาขอเนี่ย เขามี พอเขาเห็นว่าให้จริงเนี่ย เขาก็ขอจริง เราอะไม่จริงเราไม่ให้
คุณแม่เจ้าค่ะขออนุญาตค่ะคือจิตใจที่เราทำมาตอนที่บ้านน่ะเราก็ตั้งใจมาทำทานนะคะแต่
ใช่พอถึงเวลาแล้วทำทานจริง อย่างเช่น อันนี้มันเป็นข้อสอบ มันเป็นข้อสอบของคนที่จะให้ทาน เนี่ยตั้งโรงทานไว้เงี้ยตั้งเรียงไว้
ค่ะ
เขาเห็นว่าให้ฟรีเนี่ย การให้ของเราเราให้ฟรี ถ้าให้จริงๆคือมันต้องให้ไม่ให้แบบมีปัญญา อันนี้เขามาเอา5ถ้วยแสดงว่าลูกหลานเขาที่บ้าน
อ๋อสาธุค่ะ
เราไม่ต้องตักหน้างาน คนนี้เขามาเอาใส่หม้อ
ใช่
น่าจะหลายคน
ใช่ค่ะ
ถ้าเราคิดอย่างนั้น แล้วก็ เคยแม่ชีเคยไม่ให้ แม่ชีเคยไม่ให้เอาถุงมาแม่ชีบอกเดี๋ยวก่อน แล้วปรากฏว่ารอบนั้นก๋วยเตี๋ยวแม่ชีไม่หมด ทดสอบเราว่าให้หรือเปล่าคือการมาให้เนี่ยเราต้องไม่เลือกว่าเราจะให้ยังไง เขาเอาไป5ถ้วยกระตักส่งให้คน5ถ้วยมันต่างกันยังไงกับตักน้ำใส่ถุงมันต่างกันยังไง
คือ
<laughs> มันต่างกันยังไงมันให้เหมือนกันไหม
คือ ให้เจ้าค่ะ
ให้แต่ว่ามันไม่ได้ให้เราไม่ได้พอใจจะให้แบบ ตักใส่ถุงกลับบ้าน เราพอใจจะให้ทุกคนน่ะ ในงาน
เรียบร้อยก่อน
ให้ทุกคนในงานน่ะ ได้กินของของเราแต่คุณแม่ต้องอย่าลืมนะว่าคนเราบุญกรรมมันไม่เท่ากัน
สาธุ
บุญกรรมไม่เท่ากันที่แม่บอกว่า เขามาต่อว่าว่าอาหารไม่อร่อยเอ้าเมื่อวานเขาทำอร่อยทำไมไม่มา <laughs> บุญกรรมไม่เท่ากัน
อ๋อ
แจกแจกแจกไปแล้วเหลือคนสุดท้ายแล้วไม่ได้เข้าแถวแล้วคนสุดท้ายไม่ได้ เขาไม่มีบุญจะได้กินอ่ะ มันต้องคิดแบบนั้น
สาธุ สาธุ
เพราะไม่งั้นเราจะทุกข์ใจกับการให้มากเลย
ค่ะ
เพราะอุ้ยเดี๋ยวถ้ายายขอเดี๋ยวคนนึงจะมาไม่ใช่เราคิดเอง เราคิดเองแต่ถ้าเราจะตั้งใจที่จะให้ หมดก็คือจบคุณแม่
อ๋อสาธ
หมดก็คือจุบ หมดก็จบกัน ที่แม่แจกอ่ะ หมดก็จบ แล้วของที่เราแจกมัน เหมือนคนเขาร่วมบุญมาอย่างเงี้ย บางอย่างเนี่ยฝากมา ไม่ได้แจก บูด
ใช่
บูดต้องไปไหนอ่ะก็เป็นของหมาของแมวไป มันไม่ใช่ว่า จะตักได้ทุกคน เมื่อกี้คุณแม่ว่าอะไรนะมีหม้อหนึ่ง
ค่ะเพราะว่าประสบการณ์ตรงค่ะตอนนี้เห็นคนเยอะทำ อาหารมาทานน่ะหม้อหนึ่งเสร็จแล้วคนที่มารับทานน่ะแถวยาวตอนนี้โยมแม่ชีก็คิดเอาเองว่าเฉลี่ยคนละทัพพีคงจะได้เยอะอย่างนี้ผิดไหมคะ
ไม่ผิดค่ะ คนได้ไปเขาบอก จะแจกทำไมขี้เหนียวแท้
<laughs>
คือหมดหม้อก็คือจบอ่ะ ถ้าเราไปรับแจกแล้วเราได้แค่นี้เราจะคิดยังไงอ่ะ ใจไม่กว้าง
สาธุ
เรื่องการทำทานมันต้องใจจริงๆอ่ะถ้าจะให้ ต้องให้ขาดเลยอ่ะ แล้วพอเรา มันเป็นธรรมนะมันเป็นธรรมะเรื่องการให้เนี่ยให้ยังไงให้มันขาด ให้ไปเลยอย่างเงี้ย ที่แม่บอกเขามาขอลูกชิ้นแม่
ค่ะ
แล้วเขาใช้ถุงใส่ไหมยาวขนาดเนี้ย
ใช่ นึกเห็นภาพเลยค่ะสายไหม
แล้วเรามีปัญญาหรือเปล่าเราจะตักให้เขาเต็มถุงขนาดนั้นเหรอเราก็ให้เขาสัก2 ทัพพีแล้วก็ถุงนี้40-50 ลูกอ่ะเอาไป อย่างนี้
อ๋อสาธุค่ะ
แล้วก็ คนคนเดียวมาคนคนเดียวแล้วก็ มาใส่ถุง 3-4 รอบเนี้ย
เนี่ยกำลังจะถามเลยค่ะ
อันเนี้ยไม่ต้องให้
อื
เอาไปแล้ว
ม
พอแล้ว เนี้ย
ค่ะ
เดี๋ยวให้คนอื่นเขาได้บ้าง
สาธุค่ะกำลังจะถามเลยค่ะคุณแม่
เพราะว่ามันอยู่ที่ใจเราแต่ถ้าใจเราเปิดกว้างนะ เขาไม่มายุ่งยากกับเรา
เพราะว่าตัวนี้เยอะเยอะเยอะมากค่ะ
แม่ทำอาหารนะ แม่จะทำเผื่อไว้สำหรับคนกินนะ2 หม้อก๋วยเตี๋ยวนะ
ค่ะ
2 หม้อ สำหรับทำกลับบ้าน2 หม้อ เพื่อให้คนนางฟ้าของแม่เป็นนางฟ้าที่ใจดี
ค่ะ โอ้ยสาธ
ใช่แต่นางฟ้าขุองแม่ก็ยังใจร้ายอยู่นะ <laughs> ให้ก็อนุโมทนานะคะสาธุค่ะ
สาธุค่ะสาธุสาธุ
สาธุค่ะ
ค่ะ
ธรรมะเรื่องการให้ทานสาธุ
น้อง ค่ะน้อมกราบขอบพระคุณคุณแม่นะคะที่ให้ทำเป็นข้อคิดข้อปฏิบัติที่ถูกต้องแล้วก็เข้าใจได้ดีขึ้นเจ้าค่ะ
สาธุค่ะ ค่ะ ค่ะ
แม่จีโยมแม่จีไพจิตรก็จะนำธรรมะตัวนี้ไปใช้แล้วก็แก้ไขปรับปรุงตัวเองเจ้าค่ะ
สาธุ